อ๋อมอรรคพันธ์มันเป็นเพื่อนที่ดีของทุกๆคน
อืม
อืม
คนในวงการบันเทิงอะไว้อะไรให้กับอ๋อมในระหว่างที่ถ่ายละคร ก็เกิดเหนื่อยเว้ยก็เลยไปโรงพยาบาล
อืม
ปรากฏ ได้แจ็คพอตเลย เป็นมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจโอกาสที่มันจะเกิดเนี่ยคือศูนย์จุดหนึ่ง
น้อยมากอืม
ต่อล้านคน ได้มีการเปิดเผยข้อมูล
อืม
ปรากฏไปเชื่อมโยงกับอะไรรู้ไหมฮะ
ครับ
วัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ
อ๋อ
อืม
กับอัตรามะเร็งที่มันสูงขึ้นฮะ
อืม
การตายกลับเพิ่มขึ้นหลังจากมีการฉีดวัคซีนโควิด
อืม
อ๋อมอรรคพันธ์
อืม
ซึ่งโดยส่วนตัวตัวเองก็จะคุยกับอ๋อมอยู่แล้วอ่ะ
ก็คือค่อนข้างสนิทกันแหละ
อืม
ก็คือรู้จักกันสนิทกันก็คือก็เหมือนเอาจริงนะอย่างอ๋อมอรรคพันธ์มันเป็นเพื่อนที่ดีของทุกๆคน
อืม
อืม
เป็นแบบว่าเราสังเกตว่าเมื่อวานเนี้ยเป็นประวัติการนะที่คนในวงการบันเทิงอ่ะ
ใช่ โพสต์
โพสต์ไว้อาลัยให้กับอ๋อม
ไว้อะไรให้กับอ๋อมซึ่งสำหรับอ๋อมจริงๆอ่ะ
ไว้อาลัย
ถ่ายละครอยู่นะฮะวันที่ตัวเองรู้อ่ะ
อาครับ ก่อนที่จะทราบว่าตัวเองไม่สบาย
อืม
เพราะว่าหนึ่งอ่ะต้องยอมรับอ๋อมเป็นคนที่ออกกำลังกายตลอดเวลา
ครับ
ค่ะ
เป็นคนที่อ่ะแต่นอนเนี่ยก็อาจจะแบบว่าถ่ายละครอาชีพนักด้วยความถ้าสมมติเห็นไหมหลังจากที่เขาเสียชีวิตปุ๊บจะเห็นว่าอ๋อมไม่มีช่วงไหนที่ไม่มีละครเลย
อืม
ใช่ จริง
สิบกว่าปีที่ผ่านมาอาชีพหลักคือการถ่ายละครทุกวัน
อืม
ครับ
ค่ะ
ถ่ายเช้าถึงดึกเช้าถึงดึกนั่นคืออาชีพของเขาคืออาชีพเดียวที่เขามีอยู่คือ
ก็คือนักแสดงนี่แหละ
อาชีพนักแสดงถ่ายละครอะ
อืม
ปรากฏว่าอ๋อมเองในระหว่างที่ถ่ายละคร ก็เกิดเหนื่อยเว้ย
ครับ
เกิดเหนื่อยขึ้นมาแล้วเหมือนมันจะวูบ
อืม
ก็เลยไปโรงพยาบาล
อืม
ปรากฏ ได้แจ็คพอตเลย เป็นมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจ
โอ้
ซึ่งเป็นมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยโอกาสที่มันจะเกิดเนี่ยคือศูนย์จุดหนึ่ง
น้อยมากอืม
ต่อล้านคน
โอ้โฮ น้อยมาก
อืม
คือน้อยมาก
ๆครับ
แล้วก็ไม่ที่สำคัญมันไม่มีสาเหตุที่ชัดเจนด้วยว่ามันเกิดมาจากอะไร
ค่ะ
ครับ
ใช่
ถูกต้องไหมฮะ
อืม
ตัวอ๋อมเองถามว่าตัวเขาเองเนี่ยเขารักษาตัวเองมาโดยตลอดนะฮะ
อืม
อืม
รักษาตัวเองในระหว่างที่รักษาตัวเองมาก็ได้มีโอกาสส่วนใหญ่
พูดคุยกับเขา
จะคุยกับเขา
อืม
สิ่งหนึ่งที่อ๋อมจะพูดก็คือพี่มด ก็คืออย่าให้ใครรู้เลยไหมอะไรอย่างเงี้ยว่า
อืม ๆ
อ๋อมไม่สบายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
คือ เดี๋ยวหายแล้วคือแบบว่าเดี๋ยวคือคือไม่
อืม เพราะคิดว่ายังมีความหวังอยู่ว่าจะหายอะ
อืม
ไม่ใช่เขากลัวว่าถ้าสมมุติอะข่าวออกไปปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวตอนเขากลับมาจะไม่มีใครกล้าจ้างงานเขา
อืม อ๋
อืม
ว่าเหมือน
อ
อืม
แบบตัวเขาจะป่วยหรืออะไร
ว่าไม่สบาย ไม่กล้าใช้งานหนัก
ไม่สบาย
อะไรอย่างงี้อืม
ก็เลยไม่กล้าใช้งานหนักกลัวแบบว่าจากคนที่เคยทำงานทุก
แข็งแรงด้วย แล้วยังหนุ่มอยู่ด้วย
อืม
ถูกยังเด็กๆอยู่เลย
ครับ
อืม
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ทางครอบครัวนะมาทั้งคุณแม่แล้วก็น้องสาวเนี่ยได้เปิดให้สัมภาษณ์นักข่าวทั้งน้ำตานะฮะพร้อมกับภาพของภรรยาของอ๋อม
ครับ
ที่ยืนอยู่ข้างๆกันเนี่ยน้องสาวบอกว่าตลอดสองปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ทราบว่าพี่อ๋อมป่วย
อืม
ก็ต้องบอกว่าพี่อ๋อมแข็งเข้มแข็งมากเข้มแข็งมากจริงๆฮะอดทนมากๆแล้วก็ดูแลทุกคนในครอบครัวจนถึงวินาทีสุดท้ายยังพยายามแข็งแรงแล้วก็แข็งแกร่งทั้งกายและใจเพื่อไม่ให้ทุกคนต้องเป็นห่วง
ครับ อืม
เขาก็มีการขอบคุณทุกคนนะฮะ
ครับ
ที่มาในวันนี้ที่มาช่วยส่งพี่อ๋อมอยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็เก็บภาพความทรงจำดีๆของนักแสดงที่ชื่ออรรคพันธ์
อืม
ณมาศเอาไว้นะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนรู้เอาไว้ว่าตลอดเวลาที่เขาสู้กับโรคนี้ เขาแข็งแกร่งมากๆจริงๆค่ะ
อืม
ขนาดเจ็บ ขนาดเชื่อมั้ยมันทรมานมันปวดอะไรเงี้ย
ครับ อืม
อืม
นางไม่ทำให้ใครรู้
เรายังสังคมไม่ค่อยรู้นะ
คือ
ใช
ว่าเขาไม่สบายถูกป่ะ
่
รู้ก็คือ
แต่รู้น้อยอ่ะไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นข่าวมากอ่ะ
คือ คือไม่ คใช่ เพราะว่าตัว ตัวเขาเองก็ไม่ได้อยากให้เป็นข่าว
แล้วก็ไม่ได้เห็นภาพที่อ่อนแอของอ๋อมออกมาเลยสักนิด
ใช่ค่ะ
คือเมื่อก่อนเนี้ยตอนฉันจัดข่าวใส่ไข่อย่างเงี้ยเขาก็จะส่งไลน์มาคือ
เดียว ครับ
เหมือนกับอยู่บ้านแล้วก็เหงาเงี้ยก็คุย
อืม
ก็ส่งเขามาคุย
กับฉันก็คุยกันไปแต่ปรากฏว่าประมาณตั้งแต่เดือนพฤษภามาเนี่ย
อืม
เออมันหายไปว่ะ
เงียบไป
หายไปฉันก็นึกว่ามันหายแล้วแล้วมันก็มาบอกว่าพี่มดเดี๋ยวออกมาแฉนะ
อืมอืม
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวหายแล้วเดี๋ยวมาแฉนะ
ครับ
อืม
หายเดี๋ยวไปทำงานด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะอ๋อมไปด้วยนะเวลาไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
อืมอืม อืม
ก็พิมพ์มาปกติ จนแบบว่าอยู่ดีสองสองที่ฉันก็นึกเออสงสัย
ทำงานแล้วมั้งอาจจะวุ่นอยู่เออ
เริ่มทับถูก
อืมงานยุ่ง
มันคงไม่ได้ว่างเหมือนกัน
อ่า
แล้ว อะไรอย่างงี้
แล้วปรากฏว่าช็อกยิ่งกว่านั้นคือ
ใช่
เมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้แต่เช้าเลย
อืม
ก็รู้ว่าอ๋อ
อืม
อ๋อมไม่อยู่แล้ว
ครับ
อืม
อืม
ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วคือเขาไปให้คีโมจนถึงที่สุดแล้วน็อต
ครับผม
ปรากฏว่าที่เหลือเนี่ยเขากลับมารักษาตัวที่บ้าน
อืม
อืม
เขากลับมารักษาตัวที่บ้าน
ครับผม
ก็คือบางคนบอกว่าในระยะระยะทางที่อ๋อมต่อสู้กับโรคนี้อย่างที่บอกว่ามันเป็นโรคที่ไม่ได้จะเกิด
อืม
เกิดขึ้น
ง่ายๆกับใครสัก
ค่ะ
ง่ายๆมะเร็งมันเกิดขึ้นง่าย
คนหนึ่งอะ แต่ว่าไอ้ตรงกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยแหละมัน ศูนย์จุดหนึ่ง ในล้าน
ถูก
อืม
มันยากไม่อยากมีใครอยากให้เกิดหรอก
ฮะ
ครับผมทางด้านคุณแม่นะครับก็บอกว่าแม่ก็ดีใจนะครับที่มีเพื่อนๆเนี่ยมากันเยอะนะครับแล้วก็พูดถึงคุณอ๋อมเนี่ยในแง่ที่ดีมากๆแม่รู้สึกดีใจและภูมิใจในตัวเขาเขาเนี่ยคุยกับแม่ปกติเลยไม่ได้ว่าจะสั่งเสียหรือว่าจะไปอ๋อมเนี่ยไม่มีอะไรเป็นห่วงแล้วเราคุยกันทำทุกอย่างดีที่สุดแล้วเขาก็ยังยิ้มอยู่ทุกวันจนวันสุดท้ายเขาพูดเสมอว่าไม่อยากให้คนที่อยู่เศร้าไปด้วยกับเขาครับผม
ทางด้านคุณกีตาร์กีตาร์นี่ถือว่าแบบอยู่กับอ๋อม
อืม
พี่สาวคนสนิทแหละ
เกือบทุกวันเออ
ค่ะ
บอกว่าทราบมาตลอดแต่แหละว่าเป็นการรักษาตามอาการ
ครับ
คือหลังๆเขากลับมารักษาตัวที่บ้านเขาก
อืม
็รักษาตามอาการที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหาระบบปอดระบบหายใจจะพูดหรือทำอะไรเขาจะเหนื่อยง่าย
ครับ
เขาก็เลือกที่จะพิมพ์เอามากกว่านะ
อืม
อืมอืม
ส่วนใหญ่ ซึ่งทำอะไรก็เหนื่อย โรคมะเร็งเนี่ยกำกำลังใจที่ได้รับมามันยังสู้ได้จนถึงวันนี้เขาเหนื่อยมามากแล้วค่ะ ครั้งนี้เป็นการเดินทางที่ทำให้เขาอะหายเหนื่อยแล้วเจอกันล่าสุดเมื่อสองเดือนที่แล้วก็ได้พากันไปทำบุญ
อืม ครับ
ซึ่งที่ผ่านมาก็ได้เจอกันทานข้าวกันพยายามนัดหลังทำคีโมให้ไม่ไม่ให้เขาเหงาอะนะฮะแต่มักจะไปเจอที่บ้านเพราะว่าสุขภาพเขาอะไม่แข็งแรง
ไม่เหงา อืม
ดีใจที่เดือนก่อนเนี่ยได้ไปเที่ยวไปเชียงใหม่ไปหลายๆที่ที่อยากไป
อืม
เมื่อเช้ารู้ทุกคนก็ตกใจหมดนะฮะ
ครับผม
ตัวจริงๆแล้วก็คือตัวคุณเตอร์สามีคุณต้าเองเนี่ยเขาก็แบบว่าอันนี้ก็คือเขาอยู่กันเหมือนครอบครัวกันจริงๆนะเขา
อืมครับ
อืม
ก็เหมือนกับเราเนี่ยที่เจอทุกวันอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
คุณเตอร์เองเขาบอกว่าเขาได้คุยกับอ๋อมเมื่อสัปดาห์ก่อนว่ายังทรงๆเหนื่อยๆหายใจลำบากไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ปกติจะคุยกัน สองสาม ครั้งต่อสัปดาห์ทานข้าวด้วยกันเจอกันแต่ละทีเนี่ยก็
หลังจากทำคีโม
หลังจากทำคีโม
อืม
เหนื่อยเขาเหนื่อยแหละก็คือเอาจริงก็ต้องยอมรับว่าอ๋อม
อืม
พอทำทำคีโมแล้วภูมิจะตกไงจะเหนื่อยแล้ว
เหนื่อย
ใช่
ก็จะเจ็บทรมาน
เพลีย ๆ อะไรอย่างเงี้ย อืม
ตัวเองอย่างฉันก็คุยปกตินะเรื่องแบบ ไหนด่าซิอะไรเงี้ยมันก็ชอบพิมพ์มาให้ด่าอะไรเงี้ยแล้วฉันบอกโอ๊ยคนอย่างแกไม่ตายง่ายๆหรอกแกต้องอยู่ทะเลาะกับฉันอีกนานนึกออกป่ะ
เออ
อา
มันก็คือชอบกวนประสาทเหมือนคนเหมือนคนอื่นทั่วไปอ่ะ
อืมอืม
อืม
อืม จากการป่วยของอ๋อมเนี่ยเราก็ทราบตามข่าวฮะว่ามะเร็งกล้ามเนื้อเนี่ย ถือว่าพบได้น้อยมาก
เป็นกล้ามเนื้อหัวใจด้วยเนอะมะเร็งที่กล้าม
อืม
ศูนย์จุดหนึ่ง
เนื้อหัวใจ
ต่อล้านคนฮะ
ครับ
ที่สำคัญไม่มีสาเหตุแน่ชัดวันนี้ทางแพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์อธิบดีกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขเขาบอกว่ายังไงบ้างดาด้า
อืม คือบอกว่าการสูญเสียของคุณอ๋อม อรรคพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ก็คือป่วยด้วยโรคมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยนะ จากสถิติทั่วโลกนะคะ รวมถึงทั่วประเทศไทยนะ มะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยต้องบอกว่าเป็นโรคที่พบได้น้อยมากๆ แบบที่มดดำบอกเลย แต่ว่ามีโอกาสพบได้ในทุกเพศทุกวัยนะคะ แล้วก็มีอัตราการเกิดโรคนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ต่อประชากร หนึ่ง ล้านคน
อืม
สำหรับประเทศไทยนะคะ มีผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้นะ อยู่ที่ ห้าถึงเจ็ด คนต่อปีเท่านั้น
อืม
โอ้
เอง มะเร็งหัวใจส่วนใหญ่เกิดจากเซลล์ผนังหลอดเลือดอันเนี้ยจะเป็นเยอะ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยสาเหตุอะยังไม่รู้เลยว่าเกิดจากอะไรที่
อืม
อะไรกันแน่
มันแน่นอนชัดเจนอะหมอก็ยังไม่รู้
อืม
ตามข้อมูลแสดงความเชื่อมโยงนะคะ โรคนี้อาจจะเกิดความสัมพันธ์กับการถ่ายทอดทางพันธุกรรม
ทางพันธุกรรม
ครับ
นะคะ อาการของโรคเนี่ยโดยทั่วไปก็คือจะไม่มีอาการเฉพาะ
อืม
แต่อาจจะมีลักษณะอย่างเช่นเดียวกับอาการโรคหัวใจ
อืม
ของเอ่อโรคมะเร็งโดยมีอาการเรื้อรังแบบไม่ทราบสาเหตุนะคะเช่นอาการที่บ่งบอกว่าอาจจะเป็นคือเหนื่อยง่าย
อืม ครับ
มีความอ่อนเพลีย หัวใจเนี่ยเต้นเร็ว
อืม
หัวใจบางคนเต้นช้า
อืม
หัวใจบางคนเต้นผิดจังหวะรวมไปถึงกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดแบบเนี้ย
ครับ เออ
บางคนก็จะมีเสมหะที่เป็นเสมหะสีขาว มาแล้วก็จะมีแบบว่าบวมๆบริเวณรอบดวงตาหรือว่าขาบวมเท้าบวมอะไรแบบนี้
โอ้ ครับผม
แล้วก็นอกจากนั้นนะคะคุณผู้ชมทางผู้อำนวยการสถาบันมะเร็งแห่งชาติค่ะเขาก็บอกนะคะบอกว่าทั่วไปเนี่ยการตรวจวินิจฉัยของโรคเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเจอระยะถ้าเกิดคนที่เป็นมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรคที่ลุกลามไปแล้วอะเป็นเยอะแล้วถึงจะเจอเพราะว่าอาการมันจะเริ่มออกว่าเราเหนื่อยแล้ว
อืมอืม อืม อ๋อ
อืม
ไม่ค่อยเจอขั้นหนึ่งขั้นสองเพราะเราจะไม่รู้สึกอะไร
ไปเจอ
ครับ
แบบนี้
ขั้นสุดท้าย
ไปเจอสุดท้ายเลย
ใช่เพราะว่าเราจะเหนื่อยหายใจไม่ออกแล้วก็ทำให้การรักษาเนี่ยมักจะไม่ค่อยได้ผลสักเท่าไหร่นะคะพอผู้ป่วยเนี่ยมาเจอมาพบแพทย์ก็จะเริ่มรู้สึกว่ามีการซักประวัติอาการต่างๆอะไรแบบนี้ก็จะขั้นตอนในการรักษาหมอก็จะมีการตรวจฟังเสียงของหัวใจก่อนลักษณะการเต้นหัวใจเป็นยังไงปกติไหมไปตรวจคลื่นหัวใจนะคะด้วยไฟฟ้านะคะแล้วก็ไปตรวจแอคโคหัวใจหรือว่าตรวจสภาพหัวใจด้วยการเอ็กซเรย์ที่เขาเรียกว่า ซี ที สแกนแล้วก็มีการทำ เอ็ม อาร์ ไอ อะไรแบบนี้นี่คือขั้นตอนในการรักษา
คืออ๋อมได้ผ่าตัดก่อน
ครับ
เขาผ่าตัด
ผ่าตัด
เสียชีวิต
เลย
ชิ้นเนื้อ
เขาผ่าตัดสองครั้งนะ
คือคือหมอบอกว่า
เออ
อ๋อมอ่ะ
ขั้นตอนนี้ก็คือว่าถ้าเกิดจะมีการตรวจโดยการแบบแล้วก็ขั้นตอนที่สองหมอก็จะมีการตัดชิ้นเนื้อ
เออ
ไปตรวจสอบอืม
เพื่อจะไปตรวจพยาธิวิทยานะคะแล้วก็วินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งขั้นไหนอะไรยังไงเสร็จแล้วการรักษามะเร็งกล้ามเนื้อเนี่ยส่วนใหญ่มักไม่ค่อยตอบสนองกับเคมีบำบัดแล้วก็การฉายแสงไม่ค่อยตอบสนองเพราะฉะนั้นการให้เคมีบำบัดก็จะไม่ค่อยได้ผลนะคะ
อืม อ๋อเหรออ๋อ ครับ
แล้วก็หมอส่วนใหญ่จะใช้วิธีในการผ่าตัดหัวใจนะคะเพื่อที่จะเอาก้อนมะเร็งอันนั้นออกไปเสร็จแล้วก็มีการผ่าตัดแบบเปิดเปิดหัวใจโดยเฉพาะแล้วก็ตัดส่วนที่เป็นเซลล์
โอ้ โอ้ โอ้
มันทำแล้วนะ
มะเร็งออกนะคะ
ทำแล้วด้วยทำแล้วด้วยเหรอ
แล้วใช่ก็ต้องทำ
อ๋อมทำแล้ว
ทำแล้วด้วยผ่าตัดตรงนี้ด้วย
ส่วนใหญ่จะต้องผ่าตัดแบบนี้แล้วก็ส่วนใหญ่อะ
โอ้
อืม
คือตามหลักแล้วเนี่ยการพยากรณ์โรคเนี่ยก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะเรื่องของผลการรักษาอะไรแบบนี้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะพอตัดถึงแม้ตัดออกไปบางทีอะความเป็นไปได้ของผู้ป่วยเนี่ยมันจะมีการลุกลามไปส่วนอื่นๆแล้วก็การผ่าตัดก้อนมะเร็งออกไปหมดแล้วนะนะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยบางทีอะมะเร็งมันก็จะมีการตอบสนองด้วยการขยายลามลุกลามไปส่วนอื่นๆอะไรแบบนี้ซึ่งบางทีก็ต้องมาอาศัยร่วมกันกับการเคมีบำบัดนะคะซึ่งข้อมูลเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าโรคมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจค่ะส่วนใหญ่ก็คือพบได้น้อยมากๆนะคะสำหรับประชากรทั่วโลกแล้วก็ไม่มีสาเหตุที่แน่นอนว่าเกิดจากอะไรก็ส่งผลให้ไอ้ข้อมูลเรื่องของการป้องกันรักษาการคัดกรองโรคอะไรแบบนี้ค่ะการผิดปกติของร่างกายก็จะ
อืม มันไม่มี น้อยมากๆไงมันก็ไม่รู้ไงเพราะกว่าจะรู้ตัวมันก็หนักแล้วถูกป่ะ
ยากอืมถูกต้องอันเนี้ย ใช่แล้วก็ค่อยมาเจอหมอแบบนี้ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้
อ๋อ
ท่านผู้
เออ
อืม
ชมฮะวันนี้จำเออหมอธีรวัฒน์เหมะจุฑาได้ไหมฮะ
อ่าช่วง
จำได้
ในช่วงโควิดเนี่ย
ที่โควิดอะไรเงี้ย
เราจะรู้สึกมีการพูดถึงหมอธีรวัฒน์เหมะจุฑาเขาจะให้ความคิดเห็นกันบ่อยมาก
ครับ ท่านออกมาให้ความเห็นบ่อย ครับ
ปรากฏวันนี้เขามาพูดโรคมะเร็งเป็นภัยที่ใกล้ตัวแต่วันนี้หมอธีรรัตน์เหมะจุฑาได้มีการเปิดเผยข้อมูล
อืม อืม
ปรากฏไปเชื่อมโยงกับอะไรรู้ไหมฮะ
ครับ
วัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ
อ๋อ
อืม
ครับ
ค่ะ
กับอัตรามะเร็งที่มันสูงขึ้นฮะ
อืม
โดยมีการเปิดเผย รายงานจนกระทั่งถึงปลายเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยตอกย้ำความเชื่อมโยงของวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ฮะว่าอัตราตายเนี่ยสูงขึ้นอย่างผิดปกติ
โอ้
มะเร็งทุกชนิดโดยเฉพาะในกลุ่มที่เกี่ยวกับฮอร์โมนเอสโตรเจนนะฮะตามหลังจากการระดมฉีดเข็มสามเนี่ย
เข็มที่สาม
อืม
จำได้ไหมที่ตั้งแต่ฉีดเข็มสามเนี่ยรายงานจากประเทศญี่ปุ่นในวันที่
อืมจำได้
แปด เมษายน สองพัน ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
เนี่ย ในวารสารในเครือเนเจอร์เนี่ยนะครับ
อืม
เขารายงานประเมินผลกระทบของการระบาดของโควิดในประเทศญี่ปุ่นทั้งนี้เป็นการวิเคราะห์อัตราการตายของมะเร็ง ยี่สิบ ชนิดในประเทศญี่ปุ่นหมายถึงการที่คนเป็นมะเร็งตายเนี่ยนะฮะ
อืม อืมค่ะ
ครับ
โดยให้ข้อมูลใช้ข้อมูลของทางการที่เกี่ยวข้องกับการตายการติดเชื้อโรคโควิดแล้วก็ฉีดวัคซีนโควิดโดยเป็นการปรับตัวแปรในช่วงอายุต่างๆ
โควิด
ค่ะ
อืม
ผลที่ได้คืออะไรไหมฮะ น่าตกใจ
ครับ
ช่วงหนึ่งเนี่ยปีแรกของการระบาดโควิด ไม่พบการตายที่เกิดจากมะเร็ง
อืม
เพิ่มเป็น
เพิ่มมาผิดปกติ
มันไม่เพิ่มเยอะ
อืม
อืม
คือเพิ่มแบบไม่ไม่ไม่เป็นปกติแต่การตายกลับเพิ่มขึ้นโดย หลังจากมีการฉีดวัคซีนโควิด
อืม
ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยอัตราการฉีดวัคซีนสูงที่สุดเนี่ยภายในปี สองพันยี่สิบสี่ กำลังระดมการฉีดวัคซีนโควิดเข็มตอนนั้นเข็มที่เจ็ดหรือเปล่า
เข็มเจ็ดแล้วเหรอโอ้
โอ้โฮ
เข็มเจ็ด
โห
การระดมฉีดทั้งประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
ก็เริ่มเห็นตัวเลขของการตายจากมะเร็ง
ตายจากมะเร็งอืม
ก็คือยิ่งไปฉีดวัคซีนเยอะอ่ะมันก็ยิ่งเห็นตัวเลขของการตายจากมะเร็งฮะเพิ่มขึ้นคู่ขนานกับการฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งเลยล่ะเข็มที่สองหลังจากที่มีการฉีดเข็มที่สามในปี
อืม
สองพันยี่สิบสอง พบว่ามีการตายจากมะเร็งที่เกิดขึ้นอย่างผิดปกติในมะเร็งทุกชนิดนะฮะ
ค่ะ
และโดยเฉพาะกับมะเร็งที่ไวหรือตอบสนองต่อ
อืม ฮอร์โมนเอสโตรเจน
ฮอร์โมนเอสโตรเจน
อืม
อืม
นะครับโดยรวมถึงมะเร็งรังไข่
โอ้
มะเร็งเม็ดเลือดขาว
โอ้
ค่ะ
มะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งริมฝีปาก
ครับ
นะฮะลำช่วงลำคอมะเร็งตับอ่อนแล้วก็มะเร็งเต้านม
โอ้โห
อืม
โอ้โห
นะอัน
น่ากลัวเหมือนกันนะ
เกิดจากวัคซีนนี่ทำให้อัตราการตายจากมะเร็งสูงขึ้นหลังจากฉีดวัคซีน
เออ
เอ็ม อาร์ เอ็นเอ
แต่แต่สังเกตนะลองอ่านวิจัยทั่วโลกนะผลใกล้เคียงกันเลยเนาะว่ามันมีความเสี่ยงในการเป็น
มันไปกระตุ้นทำให้มะเร็งมันเกิดขึ้นเร็วขึ้นเงี้ยเหรอ
มะเร็ง ของอเมริกาก็มีวิจัยอัน
โอ้
ใช่ไหม
นี้เออหลายๆประเทศก็เริ่มที่จะทำวิจัยเรื่องพวกนี้ละ
ฮะ
อืม